วันนี้น้องลาจะพามาชมมะละกอของน้องลานะครับ นี่เป็นดอกดาวเรืองกำลังจะแก่ครับ สีสวยสดใส นี่ครับ มาอัปเดตมะละกอให้ดูครับ ติดลูกแล้วมะละกอน้องลา นี่ครับ นี่สูงท่วมหัวแล้วครับ 2 เมตรกว่าแล้ว กำลังติดลูกเต็มเลยครับ เดี๋ยวน้องลาจะพาไปดู ต้นเล็กๆก็เป็นลูกแล้วครับ นี่ อันนี้มะละกอ ต้นนี้ออกดอก นี่ครับ ติดลูกแล้วทั้งนั้นเลย สวยครับ ขออย่างเดียวอย่าร่วง เดี๋ยวจะเอาไม้ค้ำครับ เพราะว่าต้นเอน ถ้าไม่ค้ำเดี๋ยวมันจะล้ม นี่ครับ มะละกอน้องลาปลูกได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆ หรือ 3 เดือนเนี่ยครับ จำไม่ได้ ปลูกพร้อมกับดาวเรือง ตอนนี้ดาวเรืองก็ดอกก็เริ่มจะเล็กลงแล้ว นี่ครับ สวยสดใส น้องลาซื้อโทรศัพท์มาใหม่ครับ น้องลาจะลองกล้อง คือชัดมากครับ อยากจะบอกว่าชัดมาก แล้วก็เขาจะโฟกัสที่ เนี่ยครับ ดอกดาวเรืองครับ โฟกัสที่ดอกดาวเรือง สวยงาม ขออภัยครับ มีเสียงรถดังข้างหลังบ้านเขามีซ่อมรถกันครับ เป็นอู่ซ่อมรถ อันนี้ก็ออกลูกเต็ม ดาวเรือง นี่เก็บไว้ทำพันธุ์หมดเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำสวนดาวเรืองแล้วก็จะเก็บดาวเรืองส่งขายนะครับ นี่เป็นมะละกอกำลังโตทั้งนั้นเลยครับ อันนี้เป็นเผือกนะครับ เผือก ต้นเผือก พริกก็กำลังเป็นดอกนะครับ หมาพันปีครับน้องหมาพันปี หมาของน้องลายเองครับ <laughs> หมาตัวนี้ชื่อว่า
ไอ้ซ่า มันชื่อไอ้ซ่า มันซ่ามากตัวเนี้ย ดูฟันมันดิ
นักเลงฟันหลอนะครับตัวนี้นักเลงฟันหลอ
ซ่า ชื่อไอ้ซ่า ซ่า
ดอกดาวเรืองสวยๆ นะครับ โอ้ จะบอกว่ากล้องชัดมากเลยพี่น้องเอ้ย โฟกัสด้วย เข้าใกล้เห็นมดด้วยดิมาดูดิ ชัดมากเลย มดตัวเล็กขนาดไหนกล้องก็สามารถถ่ายเห็น โอ้โห งามจริงๆ หน้าชัดหลังเบลอ ซูมเท่าไหร่ก็ไม่แตก นี่ นี่ ของเขาดีจริง ดูครับ ดูความงามของดอกดาวเรือง
ถอยลงมาเลย
สวยมาก ดอกดาวเรืองสวยๆ จะพามาดูพริกพวงครับพริกพวง พริกพวงอันนี้เอาพันธุ์มาจาก นครสวรรค์ พริกพวง เป็นพริกเม็ดขาวนะครับ นี่ครับ ทำไมถึงเรียกพริกพวงครับเพราะเขาจะออก เป็นพวงพวงพวงละสาม พวงละสาม
นู่นตัวนู่นนู่น
นี่ครับ สวยจริงๆครับพริก นี่ครับพริกพวง ออกเป็นพวงเลยครับ อันนี้คือเผ็ดมากครับเหมาะสำหรับทำ ผัดกะเพรานะครับเอาไป ตำให้แตกๆแล้วก็มาผัดกะเพราจะหอมมากครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับจะบอกว่าสวยมากๆ นี่กำลังออกดอก ติดลูกแล้วก็มีครับ แต่ว่าจะเม็ดเล็กพริกขี้หนู นี่น้องว่าพาชมสวนมะเขือนะครับ เก็บลูกกินไปหลายรอบแล้วครับ อันนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้า แต่มันไม่ชี้ฟ้ามันชี้ดินอีกแล้ว อ๋อ บัง นี่ครับ พริกเม็ดงามๆ ดาวเรืองก็ต้นใหญ่จัดครับ ล้มหมด อันนี้ดอกก็เริ่มแก่แล้วครับ ดอกเริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำพันธุ์ กลีบดอกสวยจริงๆครับ ดอกเล็กจริงแต่ว่า เป็นกลีบดอกเล็ก แต่สวยหอม มาดูพริกขี้หนูครับ นี่ครับพริกขี้หนู สวยงามมากๆ อันนี้เป็นเพี้ยนะครับ เพี้ยลง คือผักเนี่ยปลูกปลอดสารหมดเลยครับ ไม่ได้ฉีดยา ก็จะมีเพี้ยกินแบบนี้ครับ ก็ปล่อย เพราะว่ามัน ปลูกก็เราปลูกเราก็ไม่ได้ฉีดยาครับ เพราะเราปลูกกินเอง น้องล่าก็ไม่เคยปลูกขายเหมือนกัน เคยแต่ปลูกกิน แล้วก็ลูก ก็มีให้กินแล้วนี่ครับ ไม่ต้องไปซื้อแล้ว สบายเลยครับ สวนมะเขือ มีทุกอย่างครับ ใบชะพูก็มี นี่ครับใบชะพู เขียวๆ อันนี้เป็นยี่หร่าครับ ยี่หร่า ต้นยี่หร่า เอาไว้ใส่แกงหมูแกงเนื้อใส่ได้หมดครับ พริกพวงก็ได้มา ก็หว่านไปหลายครับ แต่มันไม่ค่อยเกิด เกิดไม่กี่ต้น แต่พริกพวงนี่กลิ่นหอมครับ จะเอามาตำพริกกะปิไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาเผ็ด จะต้องเอาไปทำพวกผัดกะเพรา ผัดพริกแกงอะไรเงี้ย เพราะว่าหอมมาก ดูเม็ดครับ เม็ดขาวๆ อวบ สวยมากๆครับ ครับ วันนี้ก็เอาผักสวนครัวมาให้ดูครับ น้องล่าก็ไม่ค่อยได้ไปไหนครับ ก็มาอัปเดตพริกผักที่ปลูกไว้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องน้องลาสอนเดย์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ